กูบอกมึงแล้วใช่ไหม
มึงว่าไงนะไอ้ลิก
กูบอกให้มึงใจเย็นไง เพราะมึงอารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยทีมเราถึงแพ้
นี่มึงโทษกูทำทีมแพ้เหรอวะ
เออใช่ กูว่ากูจะไม่พูดแล้วนะ แต่เป็นเพราะมึงไม่ใช่หรอ ที่ไม่มีสมาธิ เป็นเพราะมึงไม่ใช่หรอที่จ่ายบอลพลาด มึงก็รู้ว่ามันยั่วโมโหมึงแล้วมึงจะเต้นตามมันทำไม
มึงไม่รู้อะไรเลยต่างหาก
มึงก็พูดมาดิ ตั้งแต่ที่มึงรู้ว่าคู่แข่งเป็นใครอ่ะ มึงก็ไม่เคยบอกอะไรกูเลย มึงพูดมาดิ ไอ้คิงพูดอะไรกับมึงทำไมทีมเราถึงแพ้
ที่พวกเราแพ้ก็เพราะ
กูเองอะ กูขอโทษ มันเป็นความผิดกูเอง
แม่งเอ้ย
แพ้ก็ส่วนแพ้ แต่แพ้แล้วอย่าพาล คิดสิว่าแพ้เพราะอะไร แก้ไขมันสิ หนหน้าจะได้ไม่เป็นแบบนี้อีก อ๋อ แล้วในฐานะที่มึงบอกว่าจะดูแลกัปตันทีมให้ดี นี่คือสิ่งที่มึงทำดีที่สุดแล้วเหรอเลโอ
เมื่อกี้เฟียสเหมือนจะร้องไห้ด้วยอะ
มึงรู้ดีที่สุดนะเลโอ ว่าเรื่องครั้งนั้น ใครเสียใจที่สุด